ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีบ้านเศรษฐีหลังหนึ่งชายเศรษฐีผู้เป็นเจ้าของบ้านเป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใสถือศีลห้าเข้าวัดฟังธรรมไม่ได้เว้นว่างเลยทุกครั้งเมื่อมีโอกาสยามว่างเว้นจากธุระการงานเศรษฐีผู้นี้จะเข้าวัดฟังธรรมเป็นประจำอยู่เสมอครั้งนี้ก็อีกเช่นกันเขาให้คนรับใช้ในบ้านตระเตรียมของเนยสดดอกไม้ผ้าจีวรมากมายเพื่อนำไปถวายพระภิกษุสงฆ์ในวัดครั้งนี้งานพี่ว่างเว้นหลายวันพี่อาจจะไปฟังธรรมนั่งสมาธิในวัดหลายวันหน่อยเจ้าจงอยู่ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านให้ดีเถอะได้จ้ะพี่พี่ไปฟังธรรมให้สบายใจเถอะอย่าห่วงเลยทางนี้น้องจะดูแลเองจ้าครั้นรุ่งเช้าเศรษฐีก็เดินทางออกจากบ้านพร้อมของห่อใหญ่ที่เตรียมไปถวายพระภิกษุสงฆ์จุดหมายปลายทางของการเดินทางครั้งนี้คือการทำบุญใหญ่หน้าตาของเศรษฐีจึงเต็มไปด้วยความสุขเบิกบานเมื่อเขาเดินทางออกจากบ้านเจอเพื่อนบ้านก็ทักทายอารมณ์ดีไปไหนล่ะท่านเศรษฐีออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเชียวผมจะไปวัดจะป้าไปกับผมไหมล่ะเข้าวัดฟังธรรมแล้วสบายใจดีนะโอ้ยท่านเศรษฐีไม่ต้องไปชวนป้าเขาหรอกลุงพาป้าไปฟังธรรมทีไรหลับทุกทีเลยเศรษฐีผู้นี้แม้จะมีฐานะร่ำรวยแตกต่างจากชาวบ้านคนอื่นๆมากมายแต่เขาก็ไม่ได้ทะนงตัวเขาให้ความเป็นมิตรและคอยช่วยเหลือทุกคนตามที่จะช่วยได้สิ่งนั้นจึงทำให้ชาวบ้านต่างรักใคร่และรู้จักสนิทสนมเศรษฐีผู้นี้เป็นอย่างดีทางด้านภรรยาของเศรษฐีเมื่อสามีไม่อยู่บ้านหลายวันจึงให้คนไปรับแม่มาอยู่เป็นเพื่อนที่บ้านแม่ยายเศรษฐีนี้เป็นคนหูตึงมักจะได้ยินผิดผิดถูกถูกเสมอสวัสดีจ้ะแม่เดินทางมาตั้งไกลเหนื่อยไหมจ๊ะมามามาพักข้างในก่อนเถอะจ้าโอ้ยเหลื่อยอะไรไม่มีหรอกแม่เอามาแต่เสื้อผ้ากับข้าวของนิดๆหน่อยๆเองฉันถามว่าแม่เหนื่อยไหมไม่ได้ถามว่าเลื่อยจ้าภรรยาเศรษฐีเตรียมอาหารมากมายไว้ต้อนรับผู้เป็นแม่เมื่อมาถึงก็ชวนให้ทานข้าวด้วยกันทานกันไปคุยกันไปให้หายคิดถึงอาหารที่นี่อร่อยถูกปากแม่ไหมจ๊ะฮะเจ้าว่าอะไรนะอะไรลอยๆนะลูกกับข้าวที่นี่นะจ๊ะแม่ชอบไหม อ้ออ้ออร่อยอร่อยเออแกก็รู้ว่าแม่หูตึงพูดให้ดังหน่อยสิ เมื่อสองแม่ลูกรับประทานอาหารกันจนอิ่มเสร็จสรรพก็ชวนกันมานั่งรับลมที่หน้าบ้านผู้เป็นแม่เมื่อลูกออกมาอยู่ข้างนอกบ้านกับสามีก็มีความเป็นห่วงจึงถามเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวกับลูกเขยผู้เป็นเศรษฐี ผัวของเอ็งเป็นยังไงบ้างล่ะมาอยู่บ้านเขาเขาเลี้ยงแกดีหรือเปล่านะ โธ่แม่อย่าเป็นห่วงฉันเลยจ้าพี่เศรษฐีเขาเป็นคนดีดูแลฉันดีมากเลยจ้ะแม่ แล้วแกสองคนอยู่ด้วยกันทะเลาะกันบ้างหรือเปล่าพ่อเศรษฐีนั่นเขาทำอะไรให้แกเจ็บใจบ้างไหม แม่พูดอะไรอย่างนั้นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างเหมือนผัวฉันน่ะทั้งมารยาททั้งงานทั้งเงินเช่นลูกเขยของแม่แม้จะเป็นคนที่บวชแล้วก็ยังทำไม่ได้ขนาดนี้เลยจ้า อะไรนะพ่อเศรษฐีผัวเองออกบวชแล้วหรือโธ่ทำไมออกบวชเสียเล่า แม่หูตึงฟังลูกสาวไม่ถนัดได้ยินแต่คำว่าบวชเท่านั้นก็เข้าใจว่าเศรษฐีออกบวชเสียแล้วจึงร้องโวยวายตะโกนเสียงดังว่าเศรษฐีออกบวชแล้วคนงานในบ้านเมื่อได้ยินเสียงแม่ยายเศรษฐีโวยวายว่าเศรษฐีออกบวชทุกคนก็เชื่อตามนั้นต่างตกใจกันใหญ่โตบ้างก็นำไปพูดบอกคนอื่นต่อๆกันไป อะไรนะอะไรนะท่านเศรษฐีออกบวชแล้วหรือโถเอ้ยแล้วใครจะอยู่เป็นหลักให้กับบ้านละเนี่ยเรื่องราวเลยเถิดใหญ่โตเมื่อคนรับใช้ในบ้านนำเรื่องที่ได้ยินจากแม่ยายเศรษฐีไปเล่าต่อๆกันไปบางก็ร้องไห้ฟูมฟายบางก็เอาไปเล่าให้กับคนในหมู่บ้านอื่นๆฟังจากหมู่บ้านหนึ่งก็กระจายไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งข่าวเรื่องเศรษฐีออกบวชถูกชาวบ้านนำไปเล่าต่อๆกันจนขยายวงออกไปนอกหมู่บ้านขยายไปยังหมู่บ้านอื่นๆ เจ้าได้ยินข่าวเศรษฐีหมู่บ้านโน้นออกบวชหรือเปล่าได้ยินสิไม่น่าแปลกหรอกเศรษฐีผู้นั้นใจบุญจะตายเข้าวัดฟังธรรมเป็นประจำโอ้ยนี่ก็คงคิดจะมีความสุขทางธรรมไปตลอดเลยละมั้งถึงได้ออกบวช นั่นนะสิข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละขออนุโมทนาบุญด้วยคน เศรษฐีครั้นสดับฟังธรรมของพระทศพลแล้วก็ออกจากวิหารกลับเข้าเมืองขณะนั้นเขากำลังเดินผ่านไปยังหมู่บ้านที่มีชายกลุ่มหนึ่งกำลังพูดคุยเรื่องของเขาออกบวชอยู่พอดี เอ ชาวบ้านแถวนี้คุยเรื่องอะไรกันนะ ทำไมมองมาทางเราแปลกๆด้วย ชายกลุ่มนั้นเมื่อเห็นเศรษฐีเดินออกจากวัดในเพศคฤหัสถ์เช่นเดิมก็แปลกใจจึงตะโกนถามเศรษฐีในเรื่องที่ตนได้ยินมา อ้าวท่านเศรษฐีท่านยังไม่ได้ออกบวชหรือมีข่าวว่าท่านออกบวชพวกคนใช้ในบ้านต่างพากันร้องไห้ฟูมฟายใครๆก็เข้าใจว่าท่านออกบวชเป็นเพศบรรพชิตแล้วนี่ เราไม่ได้ออกบวชสักหน่อยแต่คนอื่นๆกลับเข้าใจว่าเราออกบวชแล้วช่างเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ เสียงดีได้เกิดขึ้นแล้วเราไม่ควรจะให้เสียงนี้หายไปเราควรจะบวชเสียวันนี้แหละ ครั้นเศรษฐีได้ยินดังนั้นเขาก็ตัดสินใจออกบวชตามเสียงเล่าลือที่ได้ยินระหว่างทางทำให้เขาตัดสินใจเดินทางกลับไปยังวิหารเชตวันอีกครั้งเศรษฐีเมื่อกลับไปถึงวิหารเชตวันก็เข้าเฝ้าพระศาสดาทันที และเล่าเรื่องที่เขาเพิ่งพบพานมาถวายแด่พระศาสดาข้าแต่พระองค์ธรรมดาเสียงดีเกิดขึ้นแล้วไม่ควรให้หายไปเสียเพราะฉะนั้นข้าพระองค์มีประสงค์จะบวชจึงได้มาที่วิหารนี้อีกครั้งพระเจ้าค่ะครั้นเขาบรรพชาอุปสมบทแล้วเป็นผู้ปฏิบัติชอบไม่ช้าก็ได้บรรลุพระอรหันต์เหตุการณ์นี้ปรากฏเรื่องลือไปในคณะสงฆ์อยู่มาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายก็สนทนากันในโรงธรรมได้ยกเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกันเมื่อพระศาสดาทรงทราบ ถึงเรื่องราวที่พูดคุยกันก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัณฑิตผู้นี้เป็นผู้มีบุญมากแม้ในกาลก่อนเขาก็ทำเช่นนี้มาหลายภพหลายชาติแล้วด้วยความที่คิดว่าเสียงดีเกิดขึ้นแล้วไม่ควรให้เสียไปเมื่อได้ยินเรื่องการออกบวชเขาจึงตัดสินใจออกบวชได้อย่างง่ายดายเช่นนี้